วันนี้เราอยู่กันในเกมที่เราจะต้องตามหาคุณ Brainrot ใน map ห้องครัวนั่นเอง เป็นด่านห้องครัวแล้ว จะเป็นยังไงก็กดไลค์และเริ่มลุยกันเลยวู้ฮู้ ไปเริ่มตามหากันเลยดีกว่า เหมือนเราจะเจอตัวแรกแล้วหรือเปล่าไม่ใช่เป็นเหรียญนะเด้ แต่เจอตัวแรกจริง เจอแล้วคุณคนนี้นั่นเอง เด็กซิกมาอุ้ยเจอซิกมาตัวแรกเลยอะเด้อย่างแจ๋ว ชื่อต่อไปจะมีตัวไหนอีกนะ ในนี้มีไหมที่วางจานวางถ้วย วางช้อน น่าจะมีนะ ต้องดูก่อน ชุบกระโดด ไม่มี ไม่มีได้ไง แอบซ่อนอยู่ตรงนี้ เป็นไง เจอแล้วคุณพี่สับปะรดนั่นเองเขาเขียนไว้อย่างนี้นะครับ เราเจอ2ตัวแล้วอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวเองนะเนี่ย โหรู้สึกว่าตัวที่3จะแป๊บเดียวเหมือนกัน เดี๋ยวดูก่อน โหแต่เป็นแมปที่กว้างใหญ่นะครับทุกคน กว้างใหญ่มาก เดี๋ยวดูก่อนนะ เจออีกตัวหนึ่งแล้ว นี่แน่นอนจึ๊บ เจอแล้วสตรอเบอรี่ด้วยเป็นไงตัวสตรอเบอรี่โอ้โหอย่างแจ๋ว เจออีกตัวแล้ว สุดเจ๋งไปเลย ในถาดผลไม้ก็มีบานานีนี่นั่นเอง ชิมแปนซี บานานีนี่อุ้ย หรือว่าโซนห้องครัวจะหมดแต่เพียงเท่านี้หรือเปล่านะ มีทั้งหมด 20 ตัวนะครับทุกคน เราต้องตามหาให้ครบนั่นเอง โอเค แต่ตอนนี้เราต้องตามหาทีละนิดไปก่อน ต่อไปเราเจออีกตัวหนึ่งแล้วก็คือคาปูชิน่านั่นเอง แล้วเราก็ล่วงหล่นจากฟากฟ้า เจอคาปูชิน่าในโซนที่เป็นโต๊ะหนังสือนะ ต่อไปกระโดดไปตรงนู้นจะถึงไหมนะ ลองดูก่อนนะ กระโดดชุบถึงด้วย เจออีกตัวหนึ่งแล้วนั่นเอง โอ้โห ตัวนี้ก็สุดยอดนะ เหมือนจะเป็นตัวที่มีกัมมันตรังสีหรือเปล่านะ โซนนี้เหมือนเราจะหาหมดแล้วนะครับ โซนฝั่งนี้เราหาหมดแล้ว เป็นโซนไป เราจะได้ไม่หลงนั่นเอง ตอนนี้มี 6 ตัวแล้วจาก 20 ตัวทั้งหมด เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้เป็นชั้นหนังสือน่าจะมีแน่นอน ยังไงก็ต้องมีอย่างเด็ดขาดเลย เดี๋ยวเราดูรอบๆก่อนนะ ตามชั้นตามวาง แบบนี้ชุบขึ้นไป ตรงนี้ไม่มี หรือว่ากระโดดขึ้นไปข้างบน ข้างบนจะมีไหม ข้างบนก็ไม่มี หรือว่าอยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังก่อน ข้างหลังไม่มีเหมือนกันนะ โซนนี้มันเป็นโซนที่หายากอ่ะทุกคน เพราะว่ามันกว้างใหญ่นะครับแบบนี้ และอยู่ตรงนี้นั่นเองโถเอ๋ยหาตั้งนานคุณแพนด้านั่นเอง เจอคุณแพนด้าแล้วอุ๊ยล่วงหล่นจากฟากฟ้า แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ หรือว่าในโซนนี้จะมีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า มีจริงไหมเนี่ย มีอยู่จริงไหมแถวนี้ ต้องตามหาดีๆนะครับ เหมือนจะไม่เจอเลยว่ะ โอ้โหแล้วร่วงหล่นลงมาไกลด้วยดูดิ ชั้นอย่างสูงเลย แล้วชั้นนี้ก็มีหลายชั้นมาก มีหนังสือหลายเล่มมากเลยด้วย วางไว้เรียงราย เพื่อที่จะขัดขวางเราไม่ให้เราตามหาหลายๆตัวได้สำเร็จ แต่เขามีคำใบ้อยู่นะครับ เราเปิดคำใบ้ดูดีกว่า อยู่บนเก้าอี้ เก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้หาเก้าอี้ก่อน เก้าอี้นะ เห็นไหมเราเจอเก้าอี้ละ น่าจะอยู่โซนนี้แล้วมีทางให้ปีนขึ้นไป แบบนี้อุ้ยไม่ยากเท่าไหร่ ลืมบอกไปว่าเขามีคำใบ้บอกด้วยนะครับโอ้โหแต่ถ้าทุกคนดูแล้วจะรู้นั่นเองเจอแล้วเป็นไงล่ะนี่เจอแล้วต่อไปจะมีตัวไหนอีกนะ ปิดที่ปิดแล้วตอนนี้ อยู่อุ้ยข้างหลังรถ ข้างหลังรถใช่ปะ ข้างหลังปะ ข้างหลังนะหรือเปล่านะ รถมีหลายคันซะด้วยไงเอ้ย จริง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 เลยจริงเลยสาวซิกมานั่นเองเจอแล้วคุณสาวซิกมาต่อไปจะเป็น อยู่ข้างหลังหนังสือโอ้โหเจอข้างหลังหนังสือไปทีนึง จึกเลยนะเราจึกเลยเพราะว่าหนังสือดูดิทุกคนมีอย่างเยอะเลยโอ้ไปตามหากันดีกว่า เจอตัวนี้แล้วคือตัวอะไรกันเนาะนี่เจอแล้วเป็นข้างหลังหนังสืออย่างที่เขาบอกหรือเปล่านะเดี๋ยวดูตัวนี้ ข้างหลังหนังสือ โอเค ต่อไปจะเป็นตรงนี้อู้มีเยอะมากดูดิ อู้ในแก้วก็มีนะเนี่ย ในแก้วเหรอจ๊ะต้องตามหาละโซนหนังสือนี้เหมือนจะหมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าเราตามหาทั่วละไม่มีละตอนนี้ อุ้ยชุบในแก้วนี้หรือเปล่าในแก้วนี้ไหมไม่ใช่ ถาดนี้ไหมมีไหมถาดนี้ก็ไม่มีผลไม้ โอเคในแก้วนี้ เห็นไหมเขาบอกแล้วว่าในแก้วเจอเลยเป็นไงต่อไปจะเป็นตัวไหนกันเนาะเหลืออีกไม่กี่ตัวแล้วก็จะจบไปแล้วนะเนี่ยตามหากันต่อดีกว่าต่อไปต่อไปต่อไปในแก้วหมดแล้ว บนชั้นวางอุ๊ยนี่ตรงนี้หนึ่งตัวสวัสดีครับคุณบูเบอร์ลินี่ บูเบอร์ลินี่โอเคเจออีกตัวหนึ่ง ต่อไปจะมีตัวไหนกันเนาะตามเพื่อนไปดีกว่าเพื่อนน่าจะรู้ฉันรู้เด็กน้อยตัวนี้ตัวหนึ่งนี่เจอแล้วคุณแม่อุ้ยคุณแม่เป็นจิงโจ้เนี่ยจิงโจ้จริงจัง จิงโจ้จริงจังอยู่บนตรงนี้ ต่อไปจะเป็นตรงไหนกันเนาะมันมีชั้นสองของแก้วของอะไรพวกนี้ด้วยแต่เรากระโดดขึ้นทางนี้ได้นะ โอเค ชุบ นี่ต้องมีแน่ตรงนี้ ต้องมีหนึ่งตัวอย่างแน่นอนเด็ดขาด ต้องเจอแน่ๆ เจอไหมเนาะเจอนี่ลูกสุนัขเม เล เมโลนิโตอุ้ยเมลอนิโตอุ้ยต่อไปจะอยู่ในแถวโซนนี้หรือเปล่านะ เหลือ6ตัวเท่านั้นจะจบแล้ว นิดเดียวเองโอ้โหแต่เราหาไม่เจอซะละด้วยพลังแห่งการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเราจะตามหาให้เจอให้ได้เตรียมตัว เหมือนเราจะตามหาอยู่ทั่วแล้วหาไม่ค่อยเจอเลย ตรงนี้คุณเชฟเขาบอกว่าจะอยู่แถวๆตู้เย็นเหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะว่าตู้เย็นตู้นี้อุ้ย ตู้เบอเริ่มเทิมเลย แล้วก็เจอคุณเชฟเลยอะเนี่ยคุณเชฟสุดยอดเราเจอคุณเชฟแล้ว ต่อไปก็จะเป็นที่ที่มันสามารถ ปลูกได้ ต้นไม้ที่มันปลูกต้องอยู่แถวไหนกันเนาะมีต้นไม้อยู่หลายจุดซะด้วยเซ มีต้นนี้ เดี๋ยวไปดูต้นนี้ใกล้ๆก่อน ต้นที่มันใกล้เคียงกับเรา ต้นที่มันอยู่ใกล้เจอคาปูชิน่าตรงนี้ แล้วก็เจอตรงนี้ ข้างบนต้นไม้จะมีหรอ เดี๋ยวดูก่อนนะ ไม่มี ดู เป็นไง เมล็ดพืช เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพันธุ์ เมล็ดพืช ไม่มีแล้วในต้นไม้ แล้วจะมีตรงไหน ต้นไม้ตรงนู้นหรือเปล่า ไปดูต้นไม้ตรงนี้สิว่าจะมีไหมเนาะ น่าจะมีนะ ไม่เจอ <laughs> โถเอ๋ย ต้นไม้ก็ต้นนี้แล้วไง มี2ต้นแล้ว เหลืออีกต้น หนึ่งอยู่บนแก้วตรงนู้น ชั้นวางตรงนู้นเราจะปีนเข้าไปยังไงวะ เราต้องกระโดดจากชั้นเหรอ โอเค ได้ ไป ฟิว เจออีกตัวหนึ่งแล้ว นี่สุดยอดสตอปโป้ อยู่ตรงแถวๆโซนหนังสือนะครับ วิ่งตรงมาจากแพนด้าก็จะเจอเลย1ตัวนั่นเอง ต่อไปจะมีตัวไหนอีกเนาะ ต่อไปเราจะกระโดดข้ามไปยังไงอะขึ้นไปข้างบนที่สูงแบบนั้นเนี่ย หรือว่าต้องปีนป่าย ยังไงกันเนาะทางนี้ ชูบ อึ๊บ กระโดดลงมาตรงนี้ แล้วก็ปีนขึ้นไป ทางนี้ โอเค ทางนี้ปีน เอ้ยล่วงหล่น เอาใหม่ เอาใหม่ ปีน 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 ถึงที่หมายแล้ว ชึบ กระโดดขึ้นไป เจออีกตัวหนึ่งเลย เป็นไง นี่ สุดยอด นานาโต้ นานาบานานิโต้ โจรสลัดนั่นเอง 17 ตัวแล้วทุกคน อึดใจเดียว อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นั่นเอง นี่อยู่หลังหนังสือเหมือนกันนะครับ อยู่ข้างหลังหนังสือเหมือนกันเลย ต่อไปจะมีตัวไหนอีกเนาะ ตัวนี้ก็คืออยู่ตรงที่ที่สามารถปลูกได้เป็นเมล็ดหรือเปล่านะ เหมือนจะเจออีกตัวหนึ่งแล้วทุกคนอยู่ไกลๆตรงนู้นเห็นไหมครับ นู่นเลยเป็นไง เรายิงเนี่ย เราต้องยิงนะครับ ต้องใช้ปืนยิงเพื่อช่วยให้เราปีนป่ายไปจนจับได้นั่นเอง สุดยอด ในที่สุดเราก็เจออีกตัวหนึ่งแล้วดี อยู่ข้างหลังข้างๆที่ปลูกหรือเปล่านะ ที่เขียนไว้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าไม่ใช่ปัญหาละ ไม่ใช่ประเด็นละตอนนี้ ประเด็นคือเราต้องหาอีกตัวหนึ่งอะเด อีกตัวหนึ่งมันอยู่ยากด้วย อุ้ยเจอเลยเห็นไหม อยู่ตรงนู้น เราก็ยิงปืนไปบนต้นไม้ ชึบ ปีนป่ายขึ้นมาบนต้นไม้แล้วดีแล้วก็ ไปสิจ้าเจออีกหนึ่งตัวอยู่ข้างหน้าหนังสือจริงด้วยเป็นไงข้างหน้าหนังสือนะครับตัวนี้เจอเลยเรียบร้อยแล้วชนะแล้วโอ้โหแมปห้องครัวนี่มันหายากนะครับเพราะแมปมันกว้างใหญ่มากเลยทุกคนสุดยอดไปเลยโอเคนะครับสำหรับวันนี้ใครที่ดูถึงตรงนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับสำหรับวันนี้อย่าลืมเข้าวัดทำบุญและเป็นเด็กดีนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายวู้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 